เอาละครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับกับนายแทนนะครับผม กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ สไตล์เรา <laughs> วันนี้เมนูอาหารเจที่ยังอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจอยู่นะครับ แต่ทีเนี้ยเมนูอาหารเจวันนี้ที่จะชวนทุกคนลงมือทำก็คือพะโล้เจ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ของที่ทดแทนเนื้อเนื้อสัตว์นะครับ อย่างเช่นผมมีเต้าหู้เต้าหู้ขาว เต้าหู้เหลือง แล้วก็หมี่กึงหมี่กึงที่เขาทำในรูปแบบของเป็นเหมือนไส้หมูนะครับ แล้วจะมีเห็ดหอมแช่น้ำให้นิ่ม แล้วก็มีโป๊ยกั๊กอบเชย ผงพะโล้น้ำตาล ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวนะฮะ อ๋อผมมีผมมีขวดที่ผมมิกไว้ผสมไว้นะครับ แล้วก็มีแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อย ส่วนนี้เป็น น้ำเห็ดหอมที่เราแช่ แต่ก่อนอื่นผมขอเป็นเวลาไปเตรียมตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวมันลงมือทำด้วยกันนะครับผม เตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้วก็เอาเต้าหู้ลงทอดก่อนนะครับ อ่าตอนทอดเต้าหู้ก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันชื้นนะ อ่าทอดเต้าหู้เสร็จแล้วครับ ว้ายะ สู้เหรอ สู้เหรอ ครับ ในเมื่อเราทอดเต้าหู้ของเราเสร็จแล้วทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการทำพะโล้เจของเรา ตัวนี้เป็นหมี่กึงนะครับ เราต้องเอาไปผัดนิดหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็ลงเห็ดหอมเลย ผัดเลยครับ ผัดกับน้ำมันให้หอมก่อน อ่าละครับ นี่แหละครับ พอเราผัดหมี่กึงของเราเนี่ยครับ จนมีสีที่เหลืองสวยแล้ว แล้วก็เห็ดหอมก็เริ่มสุก ทีนี้ก็ จะเติมด้วยนะครับ ผงพะโล้นะครับ ใส่ไปนะครับ น้ำตาลปี๊บประมาณ น้ำตาลมะพร้าวประมาณสอง สองช้อนโต๊ะ แล้วน้ำเห็ดหอมนะครับ ปรุงรสด้วยซอสอเนกประสงค์ของเรานะครับ อืม ประมาณสองสามช้อนโต๊ะเลยครับ แต่งสีนิดหน่อยนะครับ ด้วยซีอิ๊วดำหวาน เพิ่มความเข้มข้นอีกนิดหน่อยกับซอสปรุงรสฝาเขียว ตามด้วยเต้าหู้นะครับ ที่เราทอดไว้นะครับ แล้วก็ อบเชยโป๊ยกั๊กอย่างละสองพอ เติมน้ำครับ เราจะเคี่ยวเขาแล้วนะครับ เติมน้ำให้พอท่วมๆนะครับผม อ่ะแค่นี้กลิ่นหอมก็มาละกลิ่นหอมมาจากผงพะโล้แล้วก็อบเชยป่วยกั๊กนะครับผม ทีนี้เราจะต้องเคี่ยวเขานะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงโอเค เอาเวลาเคี่ยวหน่อยนะครับ ครบเวลาที่เราเคี่ยวแล้วไอ้เราเคี่ยวไปประมาณสักเท่าไหร่นะ อ่าเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วประมาณสักยี่สิบกว่านาที มาดูกันหน่อยซิผลงานของเรา โอเคเลย นี่แหละครับ พะโล้เจนะครับ หอมฮะก็ยังหอมเครื่องพะโล้อยู่ดีนะครับผม ซิมเบิง งานเจต้องแซ่บ อืมความหวานมาความเค็ม หอมพะโล้นะครับ แต่ผมว่าอ่อนพริกไทยไปหน่อย เติมพริกไทยหน่อยนะครับเพราะตอนแรกผมว่าผมยังไม่ได้เติมนะ จะได้มีกลิ่นที่หอมรันจวนนะครับ เอาละน้ำงวดแล้วฮะ โอเคทีนี้ก็ ปิดไฟ เดี๋ยวจัดจานกันครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เทศกาลอาหารเจนะครับวันนี้ทำพะโล้เจกินนะครับ ก็คือใช้เป็นเต้าหู้นะครับเต้าหู้แข็งเต้าหู้สีขาวหรือสีเหลืองก็ได้ครับ แล้วก็มีเห็ดหอมนะครับแช่น้ำให้นิ่มแล้วก็มีหมี่กึ่งนะครับ ก็ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็ซอสอเนกประสงค์เจแล้วก็ซีอิ๊วดำ ใส่ป่วยกั๊กอบเชย ก็แค่นี้ก็ได้นะครับพะโล้เจนะครับ หืมมีกึ่งนุ่มอ่ะ อืม มีกึ่งนี่มีขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับช่วงนี้เทศกาลอาหารเจ มาลองดู เอ่อ เต้าหู้ของเราสิ อืม โหพอทอดแล้วเด้งดีจังเลยอ่ะ ข้างนอกจะ หนึบหนึบ ข้างในจะเด้งเด้ง อร่อย อือหือ รสชาติเข้มข้นดีนะ หอมกลิ่นพริกไทย อืม อืมเห็ดหอม แช่น้ำให้นิ่ม แล้วตุ๋นแล้ว น้ำพะโล้เข้าไปในตัวของเห็ดหอมนะ เวลาเคี้ยวนะครับ มันจะชุ่มฉ่ำในปากแล้ว น้ำพะโล้แตกเต็มปากเลย <laughs> อืม perfect เอาละครับ งั้นวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมเมนูอาหารเจแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นหยุดอยู่ในช่วงถือศีลกินเจกัน ก็อยากให้ ทำอาหารเจ กินกันบ้างนะครับ จะได้ ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ถือศีลของเราจะได้มีจิตใจที่ จิตใจที่ดีอ่ะนะ <laughs> งั้นเอาเป็นว่าถ้ามีประโยชน์กับใครก็ลองนำไปใช้ได้เลยนะครับ เราถือว่าเรามาแชร์เมนูอาหารซึ่งกันและกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับนายแทน ต้องขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลุยงานต่อ โห อีกเพียบเลย เอาเป็นว่า เดี๋ยวเจอเจอกันใหม่เมนูเจเมนูหน้านะครับผม แต่อยากจะบอกว่า แจ่วเห็ดเจวันนั้นน่ะ อร่อยสุดๆ อืม อืม วันนี้ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันเมนูหน้าครับ สวัสดีครับผม